สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการนางงาม เวทีค้นหาสาวสวยสุขภาพดี นำเสนอ Healthy is New Beauty สุขภาพที่ดีคือความสวยรูปแบบใหม่ by ผลิตภัณฑ์สมุนไพรต้นตำรับตาไซซี โดยได้น้ำเหนือวารีงามขำ สาวงามผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความสามารถ คว้ามงกุฎ Miss XishiThailand 2025 คนแรกของโลกไปอย่างสวยงาม นอกจากได้มงกุฎและสายสะพายแล้ว ยังได้รับรางวัลเป็นเงินสด 150,000 บาท บนเวทีอีกด้วย ซึ่งเวทีการประกวด Miss XishiThailand 2025 ไม่ได้เป็นแค่เพียงการประกวด ด้านคุณอ้อ สุทธิสนี วิทยาพัฒน์วงศ์ยังเปิดทางให้สาวงามได้เดินตามความฝันทางด้านพรีเซนเตอร์การแสดงร้องเพลง พร้อมผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงต่อไปภายใต้ทีม Miss Saisee 2025 ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกผูกพันกับ XishiThailand มากๆ เพราะว่าเราทำการเก็บตัวไปทั้งหมด 10 วันแล้ว แล้วก็อยู่ด้วยกันมา 10 วันแล้วเหมือนกัน เก็บตัวมาก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ต้องยอมรับว่าทุกๆคนตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็เราได้รับเขาเรียกว่าได้รู้สึกจริงๆว่าน้องๆมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันคือ ทุกๆคนที่ได้ตำแหน่งอะค่ะรวมถึงน้องๆที่ไม่ได้ตำแหน่งก็ตามคือเขาให้เรามากกว่าใจจริงๆคือเขาให้เรามากกว่าแรงคือเขาเอาตัวเองเข้ามาเป็นหนึ่งในไซซีจริงๆแล้วก็เหมือนหายใจเข้าหายใจออกเป็นไซซีแล้วก็รู้สึกว่าเขาภูมิใจที่จะ represent ความเป็นสาวไซซีออกมาได้ดีมากๆคือทุกคนทำให้เราเห็นถึงความพยายามแล้วก็ความ blend in ตัวเองเข้าไปข้างในจากข้างในจริงๆอะค่ะใช่ค่ะก็อันนี้เป็นความประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าเราเป็นปีแรกเนาะเราไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยจะได้รับความสนใจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าทุกๆคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวของเราเนี่ยเขาแสดงความเป็นตัวเองให้เราเห็นมากจริงๆคือเรามีเวลาน้อยมากๆที่เราจะได้ทำความรู้จักกันว่าเราจะสามารถทำงานด้วยกันได้หรือเปล่าแต่เขาคือคนที่ เขาเรียกว่า ใช้เวลาอันน้อยนิดเนี้ยให้เรารู้จักเขาแล้วก็ความมีเสน่ห์ของเขาได้มากจริงๆค่ะจริงๆแล้วเราเดี๋ยวเราดูโอกาสดีกว่าว่าโอกาสจะมีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราก็ ถ้าน้องๆอยากไปในทิศทางไหนเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะใช่
ดีใจมากเลยค่ะ ก็ได้2รางวัลเลย ไม่คิดว่าตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขวัญใจโซเชียลเพราะว่า ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนดีกว่า อย่างที่รู้จักกันดีก็คือด้อมลูกรักพระจันทร์นะคะ แล้วก็แฟนคลับใหม่ๆในวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณอ้อ แล้วก็ทางไซซีด้วยนะคะ ที่ให้เข้ามาเป็นครอบครัว รู้สึกอย่างที่น้องบอกผูกพันแล้วก็ดีใจ ถึงแม้แบบระยะการเก็บตัวของเราเนี่ย 10 วันอาจจะดูไม่เยอะไม่น้อย แต่ทุกคนผูกพันแล้วก็แบบภูมิใจในตรงนี้มากๆเลยค่ะให้หนูบอกก่อนนะ
ก็ความรู้สึกหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้จับมือกับพี่ยีนเป็นพี่ที่เป็นแบบว่า inspiration ในการประกวดของหนูด้วย ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็แอบบอกน้องบอกว่าอุ้ยเราแบบ คือก็อยากจับมือกับน้องนะคะ แต่ว่าคือมันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันแล้วก็ชื่นชม จุดนั้นคือใครก็ได้ มันเป็นคำนี้จริงๆ ซึ่งพอเป็นน้องเราก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะว่าในจุดหนึ่งอ่ะเราเคยมองว่า อายุอาจจะดูแบบ น้อยแล้วเป็นอุปสรรค แต่ตอนนี้คือน้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่อุปสรรคในการทำงาน หรือว่าการเป็นตัวแทนของแบรนด์ของเราอะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เข้ามาร่วมอยู่ในองค์กรของไซซีนะคะแล้วก็สำหรับคิตตี้เนี่ยคิดว่าไซซีไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะแต่เป็นถึงสัญลักษณ์ในการสื่อออกมานะคะว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ strong มีพลังจากภายในแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองและก้าวไปสู่ทุกอิริยาบถในสังคมได้อีกด้วยค่ะ
รู้สึกไงคะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทุกคนให้ความเอ็นดูแล้วก็ให้ความสนใจกับคิตตี้นะคะรวมถึงแบรนด์ไซซีนะคะก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนนะคะทั้งคิตตี้แล้วก็สาวๆทุกๆท่านนะคะแล้วก็แบรนด์ไซซีนะคะให้พัฒนาต่อก้าวต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ค่ะ หายเหนื่อย เพราะว่าเราก็เต็มที่ในทุกๆวัน มันได้มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ถึงแม้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เรารู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองเรากลับมาสู้แล้ววันนี้ก็สำเร็จ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของไซซีนะคะ ขอบคุณทางไซซีนะคะที่ให้โอกาสฝนนะคะได้มีโอกาสมาร่วมงาน แล้วก็เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปเราจะมีอะไรก็ต้องติดตามกันค่ะแฟนคลับเยอะมากน่ารักมากคือจะบอกว่าวันนี้แฟนคลับที่มาเราเซอร์ไพรส์เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าเราก็คิดว่าโอเคมีแต่ช่างแต่งหน้ามีแต่แบบเพื่อนที่มานะคะ แต่อยู่ๆมีรุ่นพี่แล้วแบบพี่น้องอะไรอยู่ๆมากันหมดเลยนะคะ happy แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าใจชื้นใจฟูว่าเฮ้ยมีคนเชียร์เราเยอะขนาดนี้ ต้องย้ำอีกครั้งว่าหายเหนื่อยจริงๆค่ะ
ก็ดีใจนะคะ เป็นครั้งแรกของแอนค่ะ ก็ ไม่อยากพูดเยอะค่ะ เดี๋ยวร้องไห้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแบรนด์ไซซีของเราด้วยค่ะ วันนี้นะคะหนูก็ มาด้วยตัวของตัวเองค่ะ ไม่มีพี่เลี้ยง มีแค่แม่มาคนเดียว ก็ดีใจค่ะ เป็นครั้งแรกของหนู ก็ยังไม่ได้คิดเลยค่ะเพราะว่าหนูอาจจะต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะก็ อาจจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะหาประสบการณ์ใหม่ๆในเวทีอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าตลอดเวลานะคะตั้งแต่ที่หนูเริ่มเข้ามาประกวดค่ะหนูก็ได้ตั้งใจมากๆนะคะในการไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์สินค้าของไซซี นะคะและก็วันนี้หนูได้รับตำแหน่งหนูก็ดีใจมากนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ช่วยกันกดตะกร้าสั่งสินค้าของไซซีค่ะ
ในฐานะเราเป็นสุดยอดนักขายนะคะ
ค่ะ
ลอง present โชว์เรื่องการขายหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ค่ะหนูมีผลิตภัณฑ์ดีๆของไซซีมาแนะนำด้วยนะคะ กับไซซีพลัสกล่องนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมุนไพรแท้ของผู้หญิงนะคะ ที่ช่วยดูแลผู้หญิงตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดีมีผิวที่ขาวกระจ่างใส ไร้สิวไร้ฝ้า ไร้จุดด่างดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ คุณผู้หญิงคนไหนที่อยากจะสวยสุขภาพดี กดสั่งกันได้เลยนะคะ
เป็นทีมที่ภาคภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆให้ใจเรา เราให้ใจน้องๆทุกคน น้องๆก็ให้ใจเรากลับคืนมา ก็รู้สึกว่าเราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ อยากจะคือเรารู้ว่าน้องๆทุกคนบางทีอาจจะไม่ได้มีความพร้อม หรืออะไรก็ตามคือทุกการแข่งขันก็มีต้นทุนเนาะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะตอบแทน จริงๆเราอยากให้ทุกคนเลย เราอยากมีรางวัลให้ทุกคน แต่ว่าการแข่งขันมันก็ต้องมีผู้ชนะ ค่ะแล้วก็อยากจะ ตอบแทนน้องๆเป็นกำลังใจดีกว่าค่ะว่าให้เขาได้ไปพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะก็น่าจะมีเป็นหนังสั้นค่ะเป็นอาจจะเป็นซีรีส์เดี๋ยวต้องคอยติดตามดูว่าเด็กๆจะทำอะไรได้บ้างค่ะ